สวัสดีครับหวัดดีครับหวัดดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่อง พ่อไสวพารวยนะครับบาทนี้พ่อไสวพารวย ก็ได้เดินทางมาที่วัดป่าสามัคคีหนองแก้วนะครับเนาะกสิมากันถ่ายทำขอโชคขอลาภอันนี้เป็นเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับเด้อ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับนะเพื่อสิได้เป็นกำลังแรงใจสู่ต่อไปนะครับเนาะ ข้อสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวคนเดิมนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับด้วยกดไลค์กดแชร์ให้กับพ่อไสวนะครับเอานิ้วมือน้อยๆจิ้มลงไปมองหัวปุ่มมือสีขึ้นนะครับเด้อก็ครั้งเดียวครับขอคนละครั้งกับพ่อครับขอขอเป็นกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ก็ที่ได้ อาจไปหาตัวเลขดีๆส่งตรงถึงบ้านบ่ได้ขาดบ่ได้ ต้องที่เดินทางออกไปไสเพราะว่าฤดูนี้ก็เป็นฤดูฝนหน้าฝนตกฟ้าฮ้องถนนเปียกแล้วก็เป็นฤดูการทำนาเนาะครับเนาะเก็บเกี่ยวการทำนาเฮากะบ่ต้องเดินทางไปไส <coughs> รอรับข่าวสารดีจากทางช่องของพ่อไสวพารวยพ่อไสวพารวยสิไปหาตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากท่านบ่ให้พลาดนะครับเนาะไป บาดนี้สิพาเข้าไปหา หลวงปู่ใหญ่เพื่อว่าสิทำการจุดธูปนะครับเด้อ จุดธูปเป็นเลขธูปนะครับเมื่อนี้บ่ไปเอาเลขจากพระพุทธรูปต่างๆสิอาศัยเลขธูปที่ นำมาจากนครศรีธรรมราชเป็นเลขธูปไอ้ไข่นะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นก็สิว่าโอ้ยซื้อไสก็ได้ดอกเลขไอ้ธูปไอ้ไข่นี่มีกระจุยกระจายอยู่ตาม สังฆภัณฑ์ต่างๆแมนอยู่ครับแมนอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดมาจากไสพ่อไสวกับบ่ฮู้คือกันเนาะครับเนาะเห็นแต่เป็นรูปไอ้ไข่ยืนพ่อวออยู่ก็เลยบอกว่ามาจากนครศรีธรรมราชเพราะว่าต้นตำรับเพิ่นอยู่ทางพุ่นเนาะครับเนาะบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะครับเด้ออันนี้อ่าเป็นว่า เฮาเห็นอย่างไรเฮาก็บอกอย่างไรเฮาก็เห็นอย่างไรก็บอกไปตามซั่นนะครับเนาะไปติดตามพ่อไสวพารวยสิพาเข้าไปขอโชคขอลาภกับปู่ใหญ่เฮานะครับเนาะแต่ว่าเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่อย่าถิ่มนะครับเด้อหนึ่งหาเก้าหนึ่งเก้าหานะครับเนาะอย่าถิ่มอย่าป้าเป็นเด็ดขาดครับเพราะว่าออกมาตลอดนะครับว่างวดที่แล้วพ่อไสวก็บอกว่าอย่าถิ่มนะครับเด้อ อย่าถิ่มเพราะว่าหนึ่งหาเก้าหาหนึ่งหาหาเก้านะครับเนาะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งมันก็ออกมาแล้วแต่บัตรเม็ดกลับหัวลงบัตรนี่เอาเป็นหกหนึ่งเนาะบัตรเนาะ <laughs> เอาอันนั้นละคือว่าความเฮาบ่ฮู้นะครับเนาะแต่ว่าเฮาก็อย่าถิ่มอย่าปาเพราะว่าเก้าหาหนึ่งหนึ่งหามันยังพอนออกครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอาจกลับมาเป็นตัวนี้ก็ได้ก็บ่แน่คือกันครับ พ่อไสวก็บ่บ่รู้กันว่ามันสิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะเพราะว่าเคยฝันเห็นแต่ของเก่าๆนะครับแต่ว่าเลขเก่าตัวไหนมันสิมาเฮ้ยไปถึงสองเจ็ดเจ็ดสองมากกับบ่ฮู้กันเนาะครับเนาะอันนี้เฮาก็โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อว่าได้สนับสนับสนุนให้เล่นการพนันทางช่องเฮาสนับสนุนให้ไปซื้อ ลอตเตอรี่ของรัฐบาลนะครับเนาะไปเว้าหลายมันยาวมันยืดเปิดภูมิไม่ครบทั้งหลายตามไปครับพ่อไสวสิพาเข้าไปหาปู่ใหญ่ไปชมพึ่งบุญบารมีของปู่ใหญ่นะครับเนาะไปตามไปครับ ครับบัดนี้ก็เข้ามาสู่วิหารหลวงปู่ใหญ่เรียบร้อยแล้วครับ พ่อไสวพารวยนะครับเนาะ หรือว่าไสวคนเดิมครับกะสิทำการ ให้เบิ่ง บุญบารมีนะครับของเพิ่นนะครับของปู่ใหญ่เพิ่นนะครับเนาะได้ ได้นั่งขัดสมาธิ ที่ดวงตาของท่านกะเหลียวลงมามองเบิ่งพ่อไสวพารวยอยู่ตลอดเวลาคนเพิ่นคงสิมีความเมตตา จากพ่อไสวนะครับเนาะก็เลยเพิ่นก็เลยมองลงมาตรงลงมาหาพ่อไสวนะครับเนาะอันนี้คืออยู่ที่วิหารหลวงปู่ใหญ่ วัดป่าหนองแก้วที่พ่อไหว คนไสวพารวยเคยเข้ามานะครับเด้อมาเอามาหอดมาถึงแล้วนะครับเนาะ ป่านนี้ก็ สิไปจุดธูปขอเป็นเลขธูปนะครับเนาะเอาเป็นเลขธูปจุด ไว้ที่บ่ได้ ไปย่างเอากับพระพุทธรูปต่างๆเพราะว่าไปย่างแล้ว เอฟ ซี ยัน เอฟ ซี เบื่อนะครับ <laughs> ก็เลยสิทำการจุดเลขธูปไว้เนาะครับเนาะเพื่อว่าสิได้ตัวเลขดีๆเด็ดๆเพราะว่าโค้งสุดท้ายก็เข้ามาแล้วเนาะครับเนาะใกล้มือใกล้เว้นเข้ามาแล้วเราต้องจัดไปตัวดีๆนะครับเนาะตัวงามๆตัวสวยๆตามที่ท่านมักนะครับเด้อเอา คัน เอฟ ซี ท่านไหนมักชอบก็ตามนะครับเด้อคันบ่มักชอบก็ผ่านได้นะครับเด้อเพราะว่ากันเนาะครับเนาะเพื่อว่า คนมักคนชอบนี่มันอยู่ที่ความมักความชอบของของแต่ละคนเนาะครับเนาะบังคับจิตใจกันบ่ได้แม่นบ่ล่ะครับขอสำคัญที่สุดถ้าเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อไสวพารวยนะครับเด้อใส่นิ้วมือน้อยๆของท่านจิ้มลงไปมองหัวมือสี่ขึ้นนะครับเนาะขอเพียงคนละหนึ่งครั้งก็พอเออเอาตามไปครับปานนี้พ่อไสวสิไปทำการพิธีขอโชคขอลาภและก็จุดธูปมงคลจุดธูปตัวเลขไว้นะครับเด้อ ตอนนี้ก็เข้ากลับเข้ามาสู่ช่องของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะเดี๋ยวนี้ก็อยู่ที่วิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับที่แรกก็เข้ามาก็ว่าจะจุดธูปนะครับเอานำธูปติดตัวมาด้วยแต่ว่า พ่อไสวพารวยก็เดินมาก็มากะว่าจะจุดธูปก็เลยมาเห็นธูปนะครับมาเห็นธูปที่จุดเอาไว้ ไม่ทราบว่าตัวเองเคยจุดเอาไว้หรือเปล่านะครับหรือว่ามีคนมาจุดเอาไว้ก่อนนะครับแต่ว่าลักษณะดูธูปแล้วเหมือนธูปจุดใหม่ๆนะครับเพราะว่า ดินยังดำๆอยู่นะครับเนาะหรือว่าจะอยู่ใน ในในวิหารก็อาจจะเหมือนใหม่แต่ว่าคงจะจุดเก่าแล้วแต่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน นึกๆไปแล้วคงจะเป็นธูปพ่อไสวเคยจุดเอาไว้นะครับเด้อ เพราะว่าเขาๆอยู่เหมือนกันว่าเคยมาจุดเอาไว้ขออนุญาตว่าเป็นสองตัวสามตัวนะครับเนาะถ้าเป็นสามตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้ออกมาเป็นสามตัวถ้าไม่ใช่ก็ขอให้เป็น สองถ้าเป็นสองตัวล่างก็ให้ ออกเป็นสองตัวถ้าไม่ใช่ก็ให้เป็นขาวหรือดำนะครับเนาะก็คงเคยอธิษฐานเอาไว้ตามแบบฉบับของพ่อไสวพารวยนะครับ มาตอนนี้ก็เข้ามาแล้ว พ่อไสวก็ให้มาย้ำอีกทีหนึ่งครับว่าเลขวิหารหลวงปู่ใหญ่อย่าทิ้งเป็นเด็ดขาดนะครับหนึ่งเก้าห้านะครับเนาะ เผื่อมันจะออกมาตัวเก่าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับจากหกหนึ่งหก หกหนึ่งมาเป็นหนึ่งเก้าอย่างนี้นะครับเนาะอย่าทิ้งนะครับเด้อแล้วก็เก้าห้าห้าเก้านะครับเนาะ ห้าเก้าห้าเก้าห้าเก้าห้าห้าเก้านี่อย่าทิ้งเด็ดขาดเลยก็ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับเนาะแต่ว่าพ่อไสวก็จะลงเป็นสามตัวเอาไว้นะครับเด้อแต่ให้ไปตัดเล่นสองตัวเอาย้ำย้ำว่าให้ไปตัดเล่นสองตัวนะครับเนาะเอามาตอนนี้จะพามาดูเลขธูปครับเลขธูปที่ยังอยู่ที่วิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับเนาะเอาเลขธูปที่จุดเอาไว้ นะแต่ว่าให้คงจะให้ ย้ำ ดูนะครับว่าจะเป็นตัวไหนคงจะคิดว่าคงจะเป็นพ่อไสวเรามาจุดเอาไว้นะครับนะแต่ว่าจำไม่ได้ว่าตัวเองทำคลิปเอาไว้ไปมั่งนะครับนะ นี่คือเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับเนาะตัดเล่นเป็นสองตัวนะครับพอไว้สองตัวนะครับนะเออเอาให้เห็นชัดๆเลยนะครับเด้อเป็น ไม่ใช่เลขห้าเจ็ดนะครับลักษณะเป็นหกเจ็ดนะครับแต่ว่าข้างล่าง มันเว้าไปหน่อยนะครับเนาะก็จะลงเป็นให้สองชุดคือหกเจ็ดเจ็ดหก ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับเด้อแล้วก็จะลงเลขท้าย เลขบนเอาไว้หนึ่งเก้าห้าแต่ให้ไปตัดเล่นสองตัวนะครับเด้อหนึ่งเก้าห้านะครับเนาะเก้าห้าห้าเก้ามันก็คงจะเป็นตัวเดียวกับเลขที่อยู่ตรงนี้นะครับว่า เก้าห้าห้าเก้านะครับเนาะ อันนี้ก็ ชัดๆนะครับหกเจ็ดเจ็ดหก ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับเนาะเพราะว่ามันแหว่งให้เห็นอยู่ครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวไหนเราก็กันกันเอาไว้ก่อนนะฮะ ก็จะมีไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับสำหรับตัวเลขที่อยู่วัดป่าสามัคคีหนองแก้วที่พ่อไสวพารวยมาเป็นประจำแต่ก็เข้าทุกงวดทุกงวดเลยนะครับเด้อตามทุกงวดทุกงวดเข้าทุกงวด เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับข้อสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมเอานิ้วมือน้อยๆของท่านจิ้มลงไปตรงที่หัว หัวแม่มือชี้ขึ้นนะครับเป็นรูปกำปั้นแล้วก็มีหัวแม่มือชี้ขึ้นขอคนละหนึ่งครั้งก็พอครับไม่ไม่ขอมากขอคนละหนึ่งครั้งนะครับเนาะก็ขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเอาตัวเลขที่เห็นนะครับเนาะก็จะลงให้เป็นตัวเลขไว้นะครับเด้อเพราะว่าเข้ามาโค้งสุดท้ายแล้วครับเนาะ มันเข้าโค้งสุดท้ายมาแล้วเราก็ต้องอ่าเน้นๆไปหน่อยก็มันก็จะไปตรงกับเลขของปู่นาคนะครับเพราะเลขปู่นาคก็จะมีอยู่แปดหกเจ็ดนะครับของ ไสวคนไสวพ่อไสวพารวยนะครับก็จะเป็นหกเจ็ดเจ็ดหกครับเป็นสองตัวนะครับจะไม่เป็นสามตัวนะครับอันนี้เป็นไปตรงกับเลขดังของปู่นาคนะครับเนาะ เป็นหก หกเจ็ดเจ็ดหกนะครับว่าเอามันไปตรงกันก็ไม่เป็นไรนะครับมันตรงได้ทุกที่เพราะว่าเลขธูปที่จุดเอามานี่พ่อไสวนี่รู้สึกว่าจะจุดเอาไว้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดหรือสิบแปดนี่แหละครับจำไม่ได้นะครับเนาะก็คงจะเป็นนะครับลองไปดูกลับไปดูคลิปย้อนหลังดูนะครับว่าพ่อไสวจุดไว้ก่อนหรือไม่นะครับเนาะ หรือว่าจุดไว้ทีหลังก็ไม่เป็นไรนะครับมันตรงของกับของ ปู่นาคก็ดีครับมันจะดีจะได้ออกตัวเดียวกันนะครับเนาะจะได้รวยๆไปพร้อมกันนะครับเด้ออันนี้ก็พูดมากแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ของพ่อไสวคนพ่อไสวพารวยจงมีโชคมีลาภกันตลอดทุกๆคนนะครับนะถ้าใครเข้ามาชมแล้วก็เอาไปซื้อเอาไว้ได้ครับเด้อเพราะว่าเลขตัวนี้มันจะหาซื้อยากหน่อยก็คงไม่เป็นไรนะครับคงจะซื้อได้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พูดมากมาพอสมควรแล้วขอยุติคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับสวัสดีมากๆครับสวัสดี งามงามงามเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อกาสิมีลาวมีไทยปนไปเนี่ยนะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ